<laughs> จะใส่หมดไหมเนี่ย โอ้เอาอะไรออกดี นะคะแกแอบแกแอบเขากินบนเครื่องด้วยจ้ะเนี่ย
กินอย่างเดียวพอเลยเนี่ย
ควักออกมา โอ้โห คน
มันไม่เหม็นหรอก มันหอมอ่ะ
แวะปั๊มพนมสารคาม
จะกินข้าวอยู่ไหนเนี่ย
กินนี่แล้ว
ปั๊มนี้ของอร่อยมากขอบอกนะคะ
มีบ่อนนั่งเด้
ข้างนอกของขายเยอะ
เออมันมี
แล้วมีของอร่อยเยอะ
มันมี องค์อาหารนะคุณไม่รู้เหรอ
บรรยากาศแบบนี้นะคะ ที่แบบอยากได้นะคะ เพียบเลยนะคะ ของกินโอ้มีทั้งปลาร้านะคะ ปลาร้านางฟ้านะกระปงกะปิมีหมดเลย โอ้อยากได้กะปิไปเท่าไหร่ โอ้มีน้ำตาลมะพร้าวด้วย สี่สิบ เนี่ย กะปิเคยนะ เนี่ยเป็นตัวตัวเลยโหอยากได้จังเลย แต่น้ำหนักไม่ได้แล้วนะทุกคน โอ้โห ของเยอะมาก ทุกคนอยากได้ แต่น้ำหนักมันไม่ให้แล้วนะคะ ของข้างหลังเนี่ยกะปิเคยอย่างดีเลยอ่ะทุกคนดูดิ ข้างหน้าก็ของกินเยอะนะคะ ปั๊มนี้ของกินเยอะมากของอร่อยๆ สวัสดีค่ะเชิญค่ะลูกค้าวัดอุณหภูมิกดเจลล้างมือสแกนได้เลย เอาชาเย็น
ไม่มี All Coffee ครับ
อะไรนะคะ
ที่นี่ไม่มี All Coffee ครับ
อ๋อ
All Coffee อยู่ด้านนอกอเมซอนครับ
อ๋อโอเคเดี๋ยวลองชิมนะคะ ไม่เคยกินร้านนี้ ตอนแรกจะซื้อในเซเว่นนะคะทุกคนเซเว่นชานมไต้หวันก็อร่อยนะ อันนี้ก็ชานมไต้หวันเหมือนกัน อืม รสชาติเหมือนในเซเว่นเลยค่ะ อืม อืม กินให้หายอยาก ถึงแล้วค่ะสนามบินเดนมาร์กนะคะ ตอนนี้หกโมงสี่สิบนะคะ ก็บินตรงตามเวลาค่ะ ถึงตามเวลา เอ่อ ตอนนี้ข้างนอกสามองศานะคะ <laughs> ข้างในก็เย็นๆนิดนึงค่ะ ตอนนี้ลุงเบนน่าจะมารออยู่ข้างหน้าแล้วค่ะ สนามบินเดนมาร์กก็จะแยกแบบนี้นะคะ ฝั่งขวามือนี้นะคะ เป็น connecting flight หรือว่า transfer นะคะ ส่วนทางซ้ายมือเนี่ยคือคนที่ arrival หรือว่ามาถึงนะคะ ที่เข้ามาเดินทางเข้ามาเดนมาร์กค่ะ ว่าเป็นระบบดีมากนะคะ ตอนนี้พอเข้ามานะคะ ลงจากเครื่องปุ๊บ เดินมาก็จะมีเจ้าหน้าที่นะคะ ของคล้ายๆกระทรวงสาธารณสุขอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็แจกผลตรวจโควิดนะคะ quick test นะคะ แต่ไม่ได้ตรวจเองนะคะ ก็จะมีเจ้าหน้าที่แบ่งเป็นช่องๆอีกสิบช่องนะคะ ก็จะมีเจ้าหน้าที่ตรวจให้ เราขอบอกว่าเจ้าหน้าที่ที่เดนมาร์กนะคะ แบบน่าตรวจมาก แล้วเดินมาตรงนี้ค่ะ มันจะแบ่งเป็นช่องๆนะคะ สิบช่อง ก็จะมีที่กั้นนะคะ เป็นส่วนตัว แล้วก็ให้เราเข้าไปตรวจกับเจ้าหน้าที่นะคะ ก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยคอยตรวจให้นะคะ ก่อนที่จะออกไปข้างนอกนะคะ ก็คือดีค่ะ ก่อนที่จะเข้าประเทศเขาก็ต้องรู้ก่อนว่า เออเราตรวจเราติดโควิดหรือเปล่านะคะ พอตรวจอ่า quick test นะคะ เขาก็ให้เข้ามานั่งรอ จะเป็นห้องสำหรับนั่งรอนะคะ ยังไม่ไปเข้าตรงอ่าเขาเรียกอะไรตมที่จะออกไปข้างนอกนะคะ ก็คือเหมือนเป็นด่านแรกอะค่ะ ตรวจโควิดเหมือนเป็นด่านแรก ด่านแรกเลยเมื่อเข้ามาถึงเดนมาร์กนะคะ แต่แต่เวลาเข้าไทยด่านแรกคือการตรวจเอกสารนะคะ เนี่ยค่ะ ตอนนี้ก็จะต้องนั่งรอ ตอนนี้ก็นั่งรอนะคะ รอผล น่าจะประมาณสิบห้านาที แล้วถึงจะไปตรงตมหรือว่าตรงที่เช็คเอกสารที่จะออกไปเดินเข้าเดนมาร์กนะคะ เมื่อกี้ไปนั่งรออยู่สักประมาณเกือบสิบนาทีค่ะ จริงๆสามารถพอตรวจเสร็จแล้วก็สามารถเดินออกมาตรงตมได้เลยนะคะทุกคน แต่เจ้าหน้าที่เหมือนเจ้าหน้าที่ตรงนั้นน่ะเขาก็บอกว่าคุณจะรอผลตรวจใช่ไหมเขาก็ให้ไปนั่งรอด้วยความเข้าใจผิดนะคะว่าว่าทุกคนพอตรวจเสร็จแล้วต้องไปนั่งรออะไรเงี้ยจริงๆไม่ต้องนั่งรอค่ะเขาจะส่งผลให้ทางแอปนะคะ ถ้าใครอยู่ที่เดนมาร์กก็จะมีแอปสุขภาพนะคะ ไม่งั้นถ้าใครที่ไม่ได้อยู่เดนมาร์กเขาก็ขอเบอร์โทรนะคะก็จะส่งผลให้ทางมือถือค่ะ โอเคตอนนี้ก็เดี๋ยวเราไปรับกระเป๋ากันค่ะ ที่รับกระเป๋าก็จะเป็นแบบเล็กๆอย่างนี้นะคะ สายพานสั้นๆนะคะ น่าจะครึ่งหนึ่งของอ่าสนามบินสุวรรณภูมินะคะ แล้วก็ตอนนี้มีแค่สองนะคะ สองสายพานเองค่ะ ได้กระเป๋าแล้วค่ะ สภาพยังคงอยู่ดีนะคะ กระเป๋านะคะ ยังไม่แตกนะคะเพราะของเยอะมาก โอเค ไปกันค่ะ ในสนามบินเดนมาร์กนะคะ จะมีการตั้งโต๊ะนะคะ เป็นเขียนว่า Test Info หรือว่าให้ข้อมูลทางด้านการตรวจโควิดนะคะ เนี่ยค่ะทางออกก็จะเป็นเล็กๆแบบนี้นะคะ อืมอืมอืมเดี๋ยวลงเบนแล้ว ลุงเบนบอกโอ้โหดู คุณมีของเยอะมากเลย ตรงนี้นะคะ พอเดินออกมานะคะ เมื่อกี้ก็จะเจอที่ซื้อตั๋วรถไฟค่ะ เยอะมากเลย ส่วนแล้วนะคะ จะไปลานจอดรถก็เดินตรงไปอาคารข้างๆค่ะ ตรงนี้เลย ตอนนี้เจ็ดโมงสี่สิบห้านะคะ ยังมืดอยู่เลยนะคะ จริงๆในกล้องจะสว่างนะคะ เพราะมันปรับแสงอัตโนมัตินะคะ แต่ของจริงนี่มันมืด ตอนนี้พระอาทิตย์ขึ้นแปดโมงยี่สิบเจ็ดนาทีค่ะ จากนี่ไปถึงบ้านก็ใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงครึ่งนะคะ อ๋อ มาถึงแล้วค่ะทุกคน โอ้โห คือมาไฟต่อเครื่องนะคะ สิบหกชั่วโมงกว่าจะถึงบ้านนะคะ หน้าตาแบบ <laughs> นอนตลอดทางเลยค่ะ แล้วก็ เอ่อ กระเป๋าเนี่ยนะคะ ตอนจะขึ้นเครื่องที่สนามบิน โดนเอาออกอีกรอบค่ะ ตอนชั่งนะคะ ใบเล็กเกิน ประมาณ สิบเอ็ด โล เขาให้แค่เจ็ดโลนะคะ แล้วใบใหญ่ก็เกิน ใบใหญ่ ยี่สิบเจ็ดจุดห้า ยี่สิบแปด ค่ะ เอาใบใหญ่ออก เอาใบเล็กออก เฮ้ย ได้ของมาไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ รอบนี้ คือปกติทั้งสองครั้งที่แล้วนะคะ บินก็จะได้น้ำหนัก สามสิบ โลนะคะ แต่อันเนี้ยไม่รู้ทำไมขาไปได้ สามสิบ แต่ขากลับได้ ยี่สิบห้า ครั้งนี้ก็เลยได้ของมาไม่เยอะเท่าไหร่ แต่อันนี้ค่ะทุกคนเดี๋ยวต้องบอกเผื่อใครจะบินนะไทยที่เมืองไทย คือขาไปอ่ะข้อแตกต่างขาไปพอเราเข้าสนามบินที่เมืองไทยใช่ไหมคะ เขาจะตรวจเอกสารนะคะ ที่เมืองไทยเนี่ยเขาจะต่อแถวตรวจเอกสารอ่า Thailand Pass นะคะ ช่วงนั้น Test and Go นะคะ เป็น Thailand Pass นะคะ มีใบจองโรงแรมไหม มี เอกสารตรวจโควิดอะไรพวกนี้ค่ะก็จะเช็คอ่าแล้วทีนี้พอขากลับมานะคะ คือขาไปเนี่ยเราต้องตรวจโควิดก่อนขึ้นเครื่องเจ็ดสิบสองชั่วโมง อันนี้มันเป็นกฎของเมืองไทยนะคะ แต่พอขากลับมานะคะ เดนมาร์กเขาไม่ได้มีกฎอะไรทั้งสิ้นเลย คือเดินทางมาได้เลยค่ะ ไม่ต้องตรวจโควิดนะคะ ตอนแรกก็ยังก็ยังสงสัยว่า ว่าเราเดินทางมาต้องตรวจโควิดไหม เพราะว่าขึ้นเครื่องโหทุกคน เครื่องมันก็เหมือนรถบัสนะ มันก็ที่นั่งมันติดกันแคบๆติดกันนะคะ แล้วก็ลำใหญ่ ปิดจมูกก็จริง แต่ตอนกินข้าวเนี่ยมันมันถอดกินข้าวอ่ะ มันก็ต้องอยู่ในนั้น คือในความคิดส่วนตัวคิดว่าน่าจะตรวจโควิดก่อนขึ้นเครื่อง แต่เขาไม่ตรวจค่ะทุกคนเขาไม่ได้ตรวจโควิดเขาไม่เอาผลตรวจโควิดเลย คือก่อนหน้านี้สองคนที่บินมาเนี่ย เขาก็ไม่ไม่ไม่ต้องตรวจโควิดเขาบินกับ เค แอล เอ็ม แล้วก็ลูฟทันซ่า ทีนี้พอของตัวเองกาตาร์แอร์ไลน์ ก็เออไม่ตรวจเราก็เข้าไปดูข้อมูลในอินเทอร์เน็ตแล้วเขาไม่ได้เอาผลตรวจโควิด ก็บินมาเลยค่ะเรียกหลายรอบแล้วเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงเว้นเดลิทเว้นเดลิทแล้วทีนี้นะคะ พอมาพอมาถึงสนามบินเดนมาร์กอ่ะดีมากเลยคือก่อนพอลงจากเครื่องปุ๊บเข้าในอาคารนิดนึงอ่ะ เขาตรวจโควิดเลยค่ะ ตรวจฟรีนะคะ ทุกคนตรวจฟรีเลยที่เดนมาร์ก ตรวจทุกคนเลย แล้วก็ส่งผลทางมือถือ เดี๋ยวขอตัวนะคะ เดี๋ยวโอเค เดี๋ยวคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ รีบจังเลย เพราะว่าลุงเบนจะพาไปฉีดวัคซีนด้วยค่ะทุกคน
ตอนนี้กำลังจะไปฉีดวัคซีนนะคะ
นะคะเดี๋ยว
จริงๆถึงคิวฉีดตั้งแต่ก่อนไปไทยอะค่ะ แต่ว่าถ้าฉีดช่วงนั้นเหมือนว่าถ้าเราไปตรวจโควิดกลัวมันจะเป็นปัญหาอะไรกลัวจะเจออย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยยังไม่ฉีด ก็เลยรอกลับมา อันนี้มาถึงปุ๊บนะคะ พักผ่อนอะไรเรียบร้อย แล้วก็ออกมาฉีดค่ะ ตอนนี้สี่โมงเย็นนะคะ ยังไม่สี่โมงเย็นเลยค่ะ ก็คืออึมครึมทั้งวันเลยค่ะ วันนี้มีแดดไม่ถึงสิบนาทีนะคะ ในเมืองในเมืองที่อยู่นะคะ คือคิววัคซีนเต็ม เพราะว่าเราไม่ได้จองล่วงหน้า เพิ่งจะจองวันนี้ เพราะฉะนั้นก็เลยไปฉีดอีกเมืองหนึ่งไม่ไกลค่ะ ขับรถไปประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ
ถึงแล้วนะคะ ตรงนี้เป็นศูนย์ฉีดวัคซีนนะคะ แล้วก็เป็นศูนย์ตรวจโควิด เขามาตั้งไว้ใน นิคมค่ะ เขตนิคมอุตสาหกรรมนะคะ เพราะว่าจะได้สะดวกสำหรับคนที่ว่าคนทำงานแถบนี้เยอะเนี่ยค่ะ ไม่ค่อยมีคนนะคะ เพราะว่าเขา น่าจะฉีดกันหมดแล้ว <laughs> ฉีดวัคซีนหรือว่าตรวจโควิดที่นี่ไวมากเลยค่ะ คือแบบแป๊บเดียวเองค่ะ แล้วก็ เมื่อกี้นี้นะคะ เข้าไปก็ได้ฉีดเลย เวลาไปฉีดวัคซีนหรือไป ตรวจโควิดนะคะ ก็จะใช้บัตรเนี้ยค่ะ เป็นบัตรสุขภาพนะคะ ก็คือไปยื่นบัตรนี้สแกน แล้วก็ เข้าไปฉีดได้เลยข้างในนะคะ เขาก็จะแบ่งเป็น ห้อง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 ประมาณสิบสองห้องนะคะ เป็นโซนสำหรับไฟเซอร์ แล้วก็อีกโซนหนึ่งสำหรับโมเดอร์นา ไม่มีคนเลยค่ะ คือมีคนเดินสวนกันอยู่สองสามคนเองนะคะ คนน้อยมากนะคะ ทีนี้ <laughs> ก็เลยไปถามเขาว่า เอ่อมีมีฉีดตัวไหนบ้าง เขาก็บอกว่าไฟเซอร์กับโมเดอร์นาก็เลยบอกว่า ขอฉันฉีดโมเดอร์นาได้ไหม เขาเลยบอกไม่ได้ เพราะครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองคุณฉีดไฟเซอร์แล้ว ครั้งที่สามก็ต้องเป็นไฟเซอร์ วะ
Der får jeg bordplader overfra, når de er lavet i sten.
อ๋อ
Billigskov.
อ่า นะคะเขาบอกว่าครั้งที่สามก็ต้องเป็นไฟเซอร์ ถ้าถ้าคนที่ฉีดโมเดอร์นาครั้งที่สามก็จะได้เป็นโมเดอร์นานะคะ คือเขาเขาบอกว่าเขาไม่ฉีดไขว้ค่ะ ก็เลยว่าเออคือฉันอ่านมาว่าถ้าไฟเซอร์ไฟเซอร์แล้วอันที่สามเป็นโมเดอร์นาเนี่ยมันจะดีมีประสิทธิภาพอะไรเงี้ยเขาบอกว่าที่เดนมาร์กเราไม่ทำแบบนั้น เราไม่ฉีดไขว้ ก็เนี่ยค่ะอ่าแล้วก็บอกว่าตอนคือที่เดนมาร์กเนี่ยเมื่อก่อนนี้มีใช้แอสตราด้วย แต่ทีนี้พอมีคนตายเขาก็หยุดฉีดนะคะหยุดฉีด แล้วก็มีการฉีดอ่าจอห์นสันด้วย แต่ทีนี้เขาบอกว่าพอฉีดจอห์นสันแล้วคนอ่ามีจำนวนคนแบบว่าฉีดแล้วป่วยนะคะ เยอะเขาก็เลยหยุดหยุดฉีดจอห์นสัน ตอนนี้ก็เลยเหลือแค่โมเดอร์นากับไฟเซอร์นะคะ อ๋อแล้วลืมบอกค่ะ เจ้าหน้าที่ฉีดน่ารักมากเลยค่ะ พอเข้าไปข้างในอะไรเงี้ยเขาก็จะถามอาการก่อนอะไรเงี้ย คือเวลามามามาฉีดวัคซีนหรือว่ามาตรวจโควิดนะคะ เขาจะแค่สแกนบัตรแล้วก็เข้าไปฉีดเลย ทีนี้เวลาฉีดเนี่ย คือเขาเจ้าหน้าที่จะสุภาพมาก อย่างถ้า อย่างถ้าเวลาตรวจโควิดเนี่ยเขาก็จะถามว่าคุณเคยตรวจมาก่อนไหมอะไรเงี้ย เจ็บนิดนึงนะ แล้วก็แยงไป ก็ไม่เจ็บค่ะ ไม่เจ็บเลย คือแยงไปเบาๆค่ะ เหมือนประมาณครึ่งหนึ่งถึงถึงตรงเนี้ย ถึงตรงเนี้ยนะคะ อย่างฉีดอ่า อันเนี้ยนะคะ ก็บอกว่า อ่านั่งให้ relax ขยับไปวางแขน relax อะไรเงี้ย แล้วก็หันมาเห็นทองนะคะ ใส่ทองก็บอกว่า เออ สีสวยจังเลยอะไรเงี้ย คือ คือ คือเจ้าหน้าที่ที่นี่นะคะ อ่า สังเกตดูเวลาเขาทำงานเนี่ย เขาจะ เขาจะมีวิธีการพูดแบบ เอ่อ คุยเรื่องทั่วไปด้วยอะค่ะ เออ ทองสีสวยจังเลย เออ ฉันก็อยากได้ช่วง ช่วงอะไรนะ เขาบอกว่าเหมือนเป็นของขวัญวันเกิดหรือว่า เอ่อ อะไรประมาณเนี้ย คือก็เลยบอกเขาว่าซื้อมาจากเมืองไทยค่ะ <laughs> เพราะว่าทองที่เดนมาร์กอะ สี สีจะไม่เหมือนทองบ้านเรา เขา เขาเป็นทองเค สีเขาจะเป็นแบบสีเหลืองอ่อนๆ อ่อนมาก แต่ว่ามันแข็งแรงนะคะ คนที่นี่จะนิยมใส่เส้นเล็กๆ ฝรั่งนะคะ ใส่ทองเส้นเล็กมาก กำไลเล็กๆ สร้อยคอเล็กๆ เงี้ยค่ะ แล้วก็พอฉีดเสร็จนะคะ เขาก็ เอ่อ ขอให้ เอ่อ มีเป็นวันที่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นะคะ เขาจะอวยพรทุกครั้งอะไรเงี้ย เหมือนเวลาตรวจโควิดเหมือนกันนะคะ เจ้าหน้าที่สุภาพมากค่ะ สุภาพมากแต่ละที่อะค่ะ
ตอนนี้บรรยากาศข้างนอกค่ะ สี่โมงกว่า มืดตึ๊ด วันนี้มีแดดนะคะ แต่มีประมาณไม่ถึงสิบนาทีนะคะ พอฉีดเสร็จนะคะ เขาก็จะให้นั่งรอค่ะ ไปนั่งรออีกห้องหนึ่งนะคะ ประมาณสิบห้านาที ในห้องนั้นก็มีคนนั่งรอประมาณสี่ห้าคนเองค่ะ เพราะว่าอย่างที่บอกค่ะ คือเขาคือที่นี่ก็คือต้องจองเวลาก่อน พอถึงเวลาของเราก็คือมาฉีด มันก็เลยคนก็ไม่ได้ไม่เยอะมาก คือคนไม่เยอะเลยค่ะ เพราะเรามาฉีดตอนเย็นด้วยสี่โมงเย็น แล้วก็ทุกคนก็มีเวลาที่เราเขาระบุไว้ ไม่ได้มาแบบว่ามาพร้อมๆกันนะนะคะ ก่อนฉีดนะเขาก็จะถามว่าครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองฉีดไปแล้วเป็นยังไงบ้างเลยอะค่ะ โอเค เดี๋ยวเข้าไปซื้อของกันค่ะ ถึงแล้ว ฉีดมาเมืองนี้ฉีดเสร็จแล้วก็เลยจะเข้าไปซื้อของซื้ออาหารเย็นนะคะ ตอนนี้ห้าโมงเย็นนะคะ มืดตื้อๆแล้วค่ะ พระอาทิตย์ตกดินตั้งแต่อ่าสี่โมงเย็นนะคะ Nej, de har mange mango for dig.
Åh, ja, lækker, lækker, lækker. Mange tak.
Fire.
Åh, ja, lækker. Dejligt, dejligt. Tak for det, skat.
Ja, velkommen.
Vil du ikke have is til mig?
Ja.
Dejligt.